ฟังดดวนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชฉยแดนของไทยเราล่าสุดกันประจําวันที่10เดือนตุลาคมครับหรือว่า10เดือน10ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นศึกของคณะ IoT โดยแท้จริงเพราะในการลงพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ไทยเรากับบ้านหนองจา้าบ้านหนองยาแก้วในวันนี้นั้นต้องบอกเลยว่า เป็นการประจันหน้ากันแล้วเขมรในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนยายแก้วก็ไม่กล้าเหือกับไทยเราด้วยนะครับที่ทําเอาหุนเจนเกับกระอักกระอวนใจหลังจากเห็นไทยเรานั้นเบิกล่องตีวงล้อมหนองจานเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับโอ้โหเรื่องนี้ดุเดือดมากๆเพราะมีคลิปจากฝั่งเขมรเองที่ออกมาคลั่งครับบุกตัดลวดหนามพื้นที่ปราสาทตาควายซึ่งก็ถูกยอมรับออกมาแล้วว่าเป็นคลิปจริงเป็นภาพจริงอย่างแน่นอนโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุด บ้านหนองจันร์บ้านหนองยากแก้วกันก่อดในที่ผมเกินไปก่อนหน้านี้ในวันเดดไลน์ในวันขีดเส้นตายครับกับวันที่10เดือน10ก็เหมือนเป็นการเปิดศึกคณะทูตไอโหรือว่าคณะผู้สังเกตการชั่วคราวของอาเซียนที่เราเองก็ได้พาลงพื้นที่ขเขมรก็พาลงพื้นที่เช่นเดียวกัน แต่ว่าฝั่งของขมรครับทูตไอวทีของพวกเขานั้นทําหน้าตาขึงขังดูเหตุการณ์ไทยเก็บกู้ทุนระเบิดแล้วพอรู้ว่าไทยเราก็มีคณะทูตเอวทีมาเหมือนกันเนี่ยคณะเอ T ทีของขมรก็ทําหน้าตาขึงขังครับและยังอ้างว่าเป็นดีแดนของขมรเองซึ่งเรื่องนี้รายงานล่าสุดจากกองรับภาคที่1ครับก็ได้อกมาสรุปสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสักแก้วหรือว่าบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วซึ่งกองรับภาคที่1ครับออกมาบอกว่าในพื้นที่บ้านหนองจานนั้นวันนี้เนี่่า,ากมมอคค้แ รวมนักสือมวลชนเนี่ยมาประมาณ200คนส่วนนักฟังของคัมเมน,นครับก็มีมวลชนเข้ามาสมทบในพื้นที่เช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้มีรายงานออกมากับบ้านหนองจานนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฝั่งทหารมากกว่าที่มายืนคุมพื้นที่อยู่ซึ่งไทยระเวงก็มีการจัดกําลังระวังป้องกันในพื้นที่ตอนในด้วยนะครับแล้วอีกจุดนึงบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วครับฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีมวลชนจํานวนหนึ่งในพื้นที่นะ แล้วก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่สําคัญหรือว่าเป็นข้อสังเกตหลักนะครับแต่พื้นที่ฝั่งของเขมรเองกลับกลายเป็นว่าพบชาวกัมพูชาครับเคลื่อนไหวประชาชนมวลชนเนี่ยและก็ผู้สื่อข่าวประมาณ100คนบริเวณแนวรั้วรวดหนามและก็กระจายรอบพื้นที่เลยทั้งหมู่บ้านเปรยจันโดยก็มีทั้งทหารตำรวจและก็ฝ่ายความมั่นคงของ,ของเขมรเองที่เข้ามาสังเกตการแต่สถานการณ์ทั่วไปนั้นก็ยังปกติอยู่ซึ่งการปฏิบัติการสําคัญครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้จัดกําลังกองร้อยควบคุมฝูงชน หนึ่งกองร้อยเข้าควบคุมและก็รักษาความปลอดภัยในพื้นที่และก็จัดชุดตรวจค้นวัตถุระเบิด4ชุดพร้อมกับอุปกรณ์ตรวจและก็รถถักถางหุ้มเกราะดีดําเนินการตรวจสอบค้นหาวัตถุระเบิดที่คาดว่าตกค้างในพื้นที่ปฏิบัติการฝ่ายไทยเราซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบ้านหนองยาแก้วโดยสามารถเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยนั้นจํานวน38,256ตารางเมตรซึ่งนอกจากนี้ครับเราก็ยังมีคณะผู้สังเกตการอาเซียนโดยทางมาสังเกตการกับการกระทาของไทยเราด้วยซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปไปชนกับคณะ ดูท IoT ของคอมเนเช่นเดียวกัน แต่ว่าต่อมาครับทางกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ได้ออกมาชี้แจงว่าฝ่ายกบ,บูชานั้นโดยกองบนฐานารราบ51ได้แจ้งฝ่ายไทยเราเนี่ยให้ระงับการเก็บกู้ทุนระเบิดที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วโดยอ้างว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง GBC แต่ว่าทัพภาคที่หนึ่งของเราครับก็ได้มีการยืนยันออกมาว่าการทําดังกล่าวนั้นอยู่ในเขตแดนของไทยเราไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์แต่อย่างใดซึ่งเราก็มีทั้งฝ่ายปกครองมีทั้งกองร้อยควบคุมฝูงชนยังคงตึงกําลังดูแลความเรียบร้อยทั้งสองพื้นที่เลยนะครับบ้านหน,นอง วันนี้เนี่ยยังไม่มีเหตุการณ์ที่ใช้กําลังเข้ารับเหตุแล้วกองรับภาคที่หนึ่งนั้นก็ยืนยันว่าจะดําเนินการอย่างเด็ดขาดในห่วงเวลาที่ได้เปรียบแต่ก็ต้องดูความพร้อมและก็ปฏิบัติตามหลักสากลด้วยนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดจากกองรับภาคที่1น,นะครับหลังจากที่เรามีการเก็บกู้ทุระเบิด ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเราทําได้แค่นี้นะครับเราจะไปใช้กําลังไปบุกไปผักดันเขมิแทบจะทําอะไรไม่ได้เลยเพราะดูเขมินคือเขมินเองเขาก็เฮียเหมือนกันนะไม่ได้มีการรายงานข่าวแต่ว่าลฟ์สดเลยครับว่าไทยเราทําอะไรซึ่งตั้งกล้องเอาไว้อยู่แล้วโอโหงานนี้มันก็เลยทําให้เราเนี่ย ทำอะไรมากไม่ได้แต่ว่าพื้นที่นั้นเรายืนยันว่ามันเป็นพื้นที่ของไทยเราซึ่งขงมนก็เริ่มมีการระดมมวลชนโดยเฉพาะพระสงฆ์ครับที่ขนกันมาเป็นรถตู้สองคันสามพันนเลยการเข้าพื้นที่บ้านหนองจานวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการชิมลางนะครับชิมลางว่าขมรนจะมีปฏิกิริยายังไงก็เดี๋ยวว่าไม่เกินความคาดหมายเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพาคณะทุตไอโอทีครับจะพา นักข่าวสื่อมวลชนมาเยอะเป็นพิเศษโดยเฉพาะหลังจากที่เราทําบพิเศจสับไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็หยุดปฏิบัติการไปแล้วและก็อยู่ในช่วงพักปฏิบัติการอยู่ซึ่งก็มีสื่อของขมรครับตอนนี้เนี่ยได้ตีข่าวออกมาแล้วนะครับโดยสํานักข,าข่าวカメทามของกัมพูชาออกมารายงานนะครับว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นเกิดความตึงเครียดขึ้นบริเวณชายแดนกัมพูชาไทยบอกว่าไทยเรานั้นลุกล้ําเข้ามาในดินแดนกัมพูชาพร้อมกับเครื่องจักรกลหนักเพื่อเคลียร์พื้นที่ เนี่ยอันนี้เป็นการบิดเบือนของข่เมตรแล้วนะครับก็บอกว่าขณะที่ทหารกัมพูชาประจําการอยู่ในพื้นที่นั้นตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระพบว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราซึ่งเป็นกองกํลาลังกึ่งทหารข้ามเข้ามาในเขตแดนกัมพูชาโดยใช้รถ แท็กเตอร์ดันดินและก็ดันเครื่องจักรกลหนักอื่นๆเนี่ยเข้าเคลียร์พื้นที่บางส่วนทําให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอย่างรวดเด็วขณะที่กองทัพกัมพูชานั้นก็ได้เคลื่อนพลเพื่อติดตามและก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งถือว่าไม่มีรายงานการยิงปะทะหรือว่าเผชิญหน้า,าท้าทายกันแต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่ของขมรที่มีการรายงานออกมานะครับตอนนี้ขมรก็มีการเคลมรว่าเป็นพื้นที่ของเขาเราเองก็มีการบอกว่าเป็นพื้นที่ของเราถ,ถามว่าจะจบลงง่ายไหมผมคิดว่ายังไงก็ไม่ง่ายนะครับกับการ เป็นงานที่หนักมากนะครับเพราะเราต้องเคลียร์มวลชนด้วยไม่ใช่เกียร์เป็นแค่สิ่งของเท่านั้นเราเคลียร์มวลชนมันก็เลยทําให้เคลียร์ยากเนื่องจากขมนมีการใช้คนแก่ใช้เด็กใช้พระสงฆ์แล้วก็ใช้สื่ออย่างกัะเออทเนี่ยมาร่วมสังเกตการซึ่งเราก็ทําอะไรมากไม่ได้นะครับส่วนใหญ,ญ่ก็จะเป็นการเจตจามากกว่าแต่ว่าข้อดีของการที่เราทําแบบนี้การเก็บกู้ทุนระเบิดแบบนี้นะครับมันเหมือนเป็นการปักธงเลยนะว่าพื้นที่นั้นเป็นของไทยเราแล้วสื่อแต่ละสื่อเนี่ยออกข่าวกันไปครับซึ่งมันก็อาจจะทำใหุ้นนเนเนย สั่นคลอนในเก้าอี้ก็ได้เพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนก็บอกว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาเป็นของเขาแต่ว่าพอไทยเรา,เาจริงเนี่ยเราก็เข้าจุดนั้นได้เหมือนกันอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดกับโซนภาคที่หนึ่งที่ดูเหมือนเกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วตอนนี้ฮุนเซนจะแก้เกมอย่างไรเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแต่ผมว่าเราได้เปรียบนะกับการที่เราทําแบบนี้เนื่องจากค่อยๆรุกคืบเข้าไปว่าโซนนั้นมันเป็นดีเด่นของไทยเราขยับขยับเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย อาจจะไปถึงและก็ผักดันขมเน์ได้ซึ่งก็ต้องรอติดตามความคลืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามกันคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจ,จำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t ต e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่อีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งพื้นที่ครับซึ่งก็เป็นบริเวณกองทัพ ที่2กลายเป็นว่าโอ้โหเป็นเรื่องราวที่เราไม่อยากได้ยินเลยเพราะล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วว่าด่านขมรน,นั้นบุกตัดหรือลุดหน้ำของไทยเรายาว3กิโลเมตรบริเวณบนที่ปราสาทตาควายย้ำอีกครั้งว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่ขมรมีการคลั่งขึ้นมา บุกตัดหรือลวดหนามของไทยเราซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นหลักทางสําคัญเลยว่าขาเมนมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและก็ไม่ทําตามมติของ GBC ละเมิดอีกแล้วสําหรับขเมศน,นะครับละเมิดเท่าไหร่เขาก็ไม่สนเลยว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคือฉันจะทําในสิ่งที่ฉันได้เปรียบแนวคิดของขเมนมาแบบนี้นะครับตลอดสาเดือนที่ผมติดตามข่าวมานะขเมนจะทําทุกทางเลยถ้าเกิดเขาได้เปรียบปั๊บเนี่ยเขาไม่สนกติกาอะไรดังสิ้นซึ่งเรื่องราวนี้ครับก็เป็นรองโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงเองนะ ว่ากรณีที่มีคลิปและก็ภาพของกัมพูชาบุกเข้าตัดแนวรวั้วหนามของฝั่งไทยเราเนี่ยในพื้นที่ปราสาทตาควายจังวัสรินซึ่งเรื่องนี้กองทัพบกเองก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลกับสู์ปฏิบัติการกองรคที่2และก็พบว่าแนวรั้วรวดหนามป้องกันของไทยเรานั้นถูกตัดบริเวณพื้นที่ที่ตะวันออกของปราสาทตาควายประมาณ3กิโลเมตรแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถูกตัดในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักฐานชี้ชัดเลยที่แสดงชัดเจนว่ากัมพูชา,ขาขเข หึงข้อตกลง GBC เอยและก็เป็นการเพิ่มความตึงเครียดและก็สร้างสถานการณ์ต่างๆในบริเวณบริเแนวชายแดนอันนี้ก็เป็นเสียงที่เราการันตีออกมาแล้วนะครับว่าขมินบุกตัดหรือลวดหนามของไทยเราจริงๆมันคิดได้หลายมุมกับเรื่องนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รับบาลที่2เองอย่างพลโทบุศินาพาดกลางที่ท่านยังไม่กเกษียณน,นะครับก็มีการออกมาบอกว่า ถ้าขมรรื้อขมรจับเราต้องสอยทันทีซึ่งพอเปลี่ยนแม่ทัพเนี่ยแนวทางก็อาจจะยังเหมือนกันแต่ทําไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยให้ขมรนมารื้อลวดหนามเราแบบนี้เอาล่ะถ้าคิดในแง่ดีขมรนอาจจะบุกมาในช่วงเวลาที่เราเนี่ยไม่ได้ลาดตะเวนอยู่ในจุดนั้นแล้วก็แอบเข้ามาตัดหรือลวดหนามของไทยเราก็เลยทําให้เราไม่เห็นแล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยมันหายไปจริงๆ3กิโลเมตรซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องยังติดตามกันต่อนะครับว่าสถานการณ์กองทัพที่2นั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทางทัันน้ีี่วนนนะ มีการประชุม RBC ระหว่างกองทัพภาคที่สองไทยเรากับกองทัพภาคที่4ของเขมรเองโดยที่มีการจับประชุมครับอยู่ที่จังหวัดอุดรมีชัยซึ่งก็มีการหารือ3ประการด้วยกันนะครับก็คือเรื่องแรกนําเสนอองค์ประกอบของคณะประสานงานของทั้งสองฝ่ายเรื่องที่2ก็คือความมุ่งมั่นอย่างต่อเน,นื่องในการส่งเสริมลดความตึงเครียด ส่วนที่สาก็คือหารือเกี่ยวกับเตียงการประชุมคณะกรรมการชายแดนหรือว่า r b c ที่จะจัดขึ้นในวันที่15-17ตุลาคมนี้ฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอให้กับคาเมนไปนะครับเรื่องเดิมเลยถอนกําลังถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุนเบิดในพื้นที่ที่มีปัญหาและก็ะเผชิญหน้ากันอยู่อย่างเร่งด,วด่วน ล่าสุดครับท่าทีของฝ่ายขมรนั้นก็ตอบรับกลับเป็นอย่างดีซึ่งก็จะมีการประชุมและก็ยื่นแผนภายในวันที่15-17ตุลาคมนี้และขเมรนก็มีการเสนอออกมาเกี่ยวกับเฉลยศึก18คนถามว่าจะถูกส่งตัวเมื่อไรซึ่งไทยเราก็ตอบไปนะครับว่าเหตุการณ์สงบก็จะทําตามอนุสัญญาทุกอย่างส่งตัวกลับเมื่อความขัดแย้งยุติลงอย่างสมบูรณ์เท่านั้นอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ขมรยอมรับ อีกแล้วนะครับยอมรับทุกอย่างแล้วไม่มีการโต้แย้งไม่มีการแข็งแต่อย่างใดยอมรับแต่ว่ายังทําปากว่าตาขยิบนะครับสำหรับขมนเองแล้วกองรับพันที่2เองก็ได้กดดันให้กัมพูชานั้นส่งแผนเพื่อลงตรวจพร้อมกันในการเก็บคู่ทุนระเบิดแบบเร่งด่วนนะครับได้แก่พื้นที่ช่องอันมา้าพื้นที่ช่องกลางช่องบกและก็ช่องจจมซึ่งกัมพูชานเนี่ยก็รับเอกสารไปแล้วก็ข้อเสนอไปแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่การันตี100%นะก็คงต้องกลับไปประชุมกันอีก และก็จะแจ้งฝ่ายในเราเนี่ยทราบอีกครั้งหนึ่งในกลางเดือนนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพที่2และก็พื้นที่กองทัพภาคที่1ก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นไหมหรือว่า พอคลายมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันได้นะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับ่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร